สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ดีชวนเพื่อนมาชมครับ สมุนไพรบ้านๆเนาะแก้อาการหวัดนะครับตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับก็เลยมาถ่าย คลิปให้เพื่อนชมเนาะลองครั้งแรกนะครับผมเนาะมาชมด้วยกันเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ เป็นกล้วยดิบครับ ปอกเปลือกแล้วก็ฝานนะครับผม มีเกลือป่นนะครับผมนะ จะจิ้มเกลือป่นเนาะเพื่อเคี้ยวนะครับผมนะ ดูซิจะช่วยแก้หวัดได้ไหม มาชมด้วยกันเลยครับผมนะ เขาจะมีรสฝาด แต่เค็มเกลือเนาะ ยางของกล้วยก็จะ ทำ บอกการไม่ถูกนะครับผมนะ จะทำปฏิกิริยากับเสมหะเนาะ พอจะเป็นเสมหะนะครับเสียงมาเริ่มเห็นไหมครับเสียงเริ่มมาแล้วนะครับผมนะ <coughs> ขอลองอีกชิ้นนึงครับผม เนื้อกล้วยดิบนะครับผม จิ้มเกลือนะครับ รสฝาดของยางกล้วยนะครับผมนะ จะทำปฏิกิริยากับเสมหะเนาะ เสียงผมเริ่มมาแล้วครับผมนะ <coughs> เพราะว่า เป็นคน มีเสมหะเยอะนะครับตอนนี้นะครับผมเนาะเสียงก็หายเนาะ ก็เลยหาวิธี รักษาแบบบ้านๆเนาะ ลองไม่ใช้ยา แผนปัจจุบันแผนโบราณ ลองใช้ธรรมชาตินะครับผมเนาะก็เลยค้นพบว่า ใช้กล้วยดิบนะครับทานกับเกลือนะครับผม จะช่วยให้เสมหะในการขับเสมหะให้ ดีขึ้นเนาะจะได้มีเสียงครับลดอาการไอนะครับเจ็บคอครับผมนะแล้วก็ ทำให้เสียงขึ้นมาเนาะทำให้ ในคอชุ่มนะครับตอนนี้ ชุ่มคอเลยนะครับผมนะ <coughs> เสียงเริ่มมาแล้วนะครับผมนะ เริ่มมา สาธิต การกินกล้วยดิบจิ้มเกลือให้เพื่อนๆชมเนาะ เป็นการกินครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมอาการดีเลยขึ้นเลยนะครับผมนะ อาการคันคอเจ็บคอระคายเคืองตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะครับ รู้สึกมีชุ่มๆคอเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมเนาะ มันก็จะนะครับเสียงมันจะหายๆมานะครับผมนะ คงจะดีขึ้นนะครับถ้าเรากินติดต่อกันหลายวันเนาะ เอาละครับผม จบกันนี้นะครับ สวัสดีครับ